รู้หรือไม่ คนจีนชอบข้าวเหนียวมะม่วง แต่ไม่นิยมกินมะม่วงดิบ หลังข้าวเหนียวมะม่วง ติดอันดับเมนูพุดดิ้งที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของโลก จาก 10 เมนูพุดดิ้งข้าวที่ดีที่สุดในโลก บนเว็บไซต์ TasteAtlas ซึ่งเป็นเว็บไซต์รวบรวมสูตรอาหาร และรีวิวจากนักวิจารณ์อาหารทั่วโลก จีนไทยนิวส์เลยอยากมาชวนคุย ว่าด้วยเรื่องของมะม่วง แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงราดน้ำกะทินัวๆที่ดังไกลไปทั่วโลก แต่เป็นมะม่วงดิบผลไม้สีเขียวๆ รสชาติเปรี้ยวๆ มันๆ เมนูที่เดินผ่านรถเข็นที่ไร เป็นต้องได้เห็น แล้วก็เปรี้ยวปาก แล้วก็เปรี้ยวปาก แล้วก็เปรี้ยวปากมันทุกที
ถูกแล้ว
ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าแม้ผลไม้เมืองร้อนชนิดนี้จะติดเมนูผลไม้ยอดนิยมของคนจีน แต่คนจีนกลับแทบจะไม่กินมะม่วงดิบเลยด้วยซ้ำ จากการสอบถามเพื่อนคนจีนใต้แถบหางโจวคนหนึ่งว่าทำไมถึงไม่กินมะม่วงดิบ เขาก็บอกว่ามะม่วงดิบยังกินไม่ได้ มันยังไม่สุกอาจเป็นพิษได้ ต้องรอให้สุกก่อนค่อยกิน ทางนี้ก็งงไปเลยค่ะ เอ๊ะ หรือว่าที่ผ่านมาเรากินกันผิดวิธีนะต่อมาเลยลองถามเพื่อนคนจีนใต้อีกคนแถบอันฮุยว่าเขากินมะม่วงดิบไหม เขาก็ตอบว่ากินสิ ไอเราก็เลยนึกว่า สงสัยคนจีนแต่ละภูมิภาคอาจจะมีวัฒนธรรมการกินมะม่วงแตกต่างกัน ก็เลยลองถามต่ออีกว่า แล้วกินมาตั้งแต่เด็กเลยไหม คราวนี้เพื่อนตอบมาถึงบางอ้อเลยค่ะ เปล่านะ ก็เพิ่งมากินตอนมาอยู่เมืองไทย ก็โอเค นางอาจจะมีการปรับตัวให้เข้ากับท้องถิ่นเราเลยลองค้นคำว่ามะม่วงดิบหรือเชิงหมังกัวใน Search Engine ของจีน ข้อความค้นหาที่ติดอันดับต้นๆคือมะม่วงดิบกินได้หรือไม่ ตามมาด้วยมะม่วงดิบจะเร่งให้สุกได้อย่างไร มะม่วงดิบกินแล้วอันตรายไหม และมะม่วงดิบกินอย่างไร อย่างไรก็ตาม จากการค้นข้อมูลพบว่ามีชาวจีนที่กินมะม่วงดิบเป็นปกติ เช่น คนกวางตุ้ง คนกวางสี โดยเฉพาะคนกวางสีที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดนของมะม่วงดิบ lover เพราะเป็นแหล่งปลูกมะม่วงที่มีขนาดใหญ่ และมีชื่อเสียงมากที่สุดของประเทศ โดยคนที่นี่มีเมนูมะม่วงคลุกพริกเกลือ ยำมะม่วง หน้าตาคล้ายๆบ้านเราเลยค่ะ รวมถึงพวกผลไม้สด ผลไม้ดองคลุกพริกเกลือต่างๆก็เช่นกันชาวเน็ตชาวกวางสีคนหนึ่งจัดการตอบกระทู้มะม่วงดิบกินได้ไหมโดยภาพมะม่วงจิ้มพริกเกลือพร้อมคำบรรยายถึงความอร่อยล้ำกรุบกรอบแถมแซวเล่นๆด้วยว่าแหม เห็นหลายคนบอกว่ามะม่วงดิบกินไม่ได้เราต้องทำยังไงต้องเอาไปต้มให้สุกก่อนเหรอก็คือมะม่วงที่เรากินกันนั่นแหละแต่จะสีเขียวๆและเปลือกแข็งหน่อยมันกรุบกรอบและเปรี้ยวปากสุดๆเพราะถ้าไม่เปรี้ยวหรือไม่มีกลิ่นหน่อยแบบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับกินมันฝรั่งดิบนะสิสรุปว่าคนจีนก็กินมะม่วงดิบนะคะแต่อาจจะไม่เป็นที่นิยมทั่วประเทศแบบมะม่วงสุกแค่นั้นเองจริงๆแล้วมันก็คือมะม่วงที่ยังไม่สุกงอมนั่นเองจ้า